เอายัง
นะคะโยเกิร์ตลูกวันนี้มีแต่คนจับตามองว่าออกงานเดียวกันกับพี่พีเค
เป็นไงบ้าง
อ๋อก็ ปกติอะนะคะหนูมาเดินแบบบางทีพี่เขาก็มาทำพิธีกรก็เป็นเรื่องปกติ
ได้มีการคุยกันก่อนหรือเปล่าคะว่ามางานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ทราบค่ะทราบว่าพี่เขาจะไปพิธีกร
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในสถานะอะไรเขาถามเรา
เป็นแฟนหรือเปล่าอะไร
เป็นแฟนหรือว่าเป็น
อ๋อเปล่าค่ะยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่
เพราะอะไรอะคะ
มันติดอยู่ที่อะไรอะคะ
จริงๆเราเพิ่งจะสนิทกันเองอะนะคะก็ ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ค่ะ
ยังไม่มั่นใจในตัวพี่พีเคตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อไม่เกี่ยวนะคะเราเพิ่งจะสนิทกันเอง
หรือว่าเพราะว่าเขาแบบมีแบบความเจ้าชู้ด้วยหรือเปล่าเราเลยแบบ นิดนึงเรื่องนี้ไหม
อ่า ไม่เกี่ยวค่ะ
เป็นพี่เป็นน้องกันแต่ว่ามี เรียกกันเบบีอะไรอย่างงี้
อ๋อโยว่าอันนั้นเป็นสรรพนามที่พี่เขาใช้แทนตัวโยมากกว่า
เบบีแปลว่าที่รักได้นะ
ไม่หรอกค่ะ
พี่เขาเดินหน้าจีบ
อะอะไรนะคะ
พี่เขาตรงสเปคเราบ้างป่ะ
ตรงสเปคไหม
ตรงสเปคไหมคะ
อ่าไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ค่ะอย่างพี่เขาเดินหน้าจีบอย่างนี้มีใจอ่อนบ้างไหม
แล้วเท่าที่คุยกันโอเคไหมอะคะ
คือตอนนี้ก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องอะนะคะอยู่กันอย่างนี้ก่อนดีกว่า
เพราะพี่เขาค่อนข้างจะจริงจังกับเรา
เออ แล้วก็เต็มที่เลยอย่างเงี้ย
มากด้วยแต่ว่าเขาให้มาถามมุมมองกับเรามากกว่า
ก็ ตอนนี้ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ค่ะเพิ่งจะสนิทกัน
ก็แบบว่ารอเวลาเนาะที่แบบอะไรพร้อมหรือเราพร้อมก็จะเรียกเขาว่าแฟนได้ไหมถ้าเกิดว่าเราพร้อมนะถ้าสมมุตินะ
พัฒนา
ก็รอดูแล้วกันนะคะ
แล้วอย่างล่าสุดที่มีข่าวว่าฮั่นมาจีบด้วยเนี่ยจริงเป็นยังไงคะพี่ฮั่นเดอะสตาร์
ฮันเดอะสตาร์
น่าจะเข้าใจผิดกันมากกว่า
ยืนยันว่าไม่มีมาจีบแน่นอน
ไม่จีบค่ะ
เรารู้จักกันไหมคะ
แต่สนิทสนมรู้จัก
อ๋อรู้จักตอนทำงานนะคะโยเคยถ่าย MV ของฮั่น
แต่เราไม่มีท่าทีจีบใช่ไหมคะ
ไม่มีแน่นอนค่ะ
เรียกว่าตอนนี้โยเกิร์ตคุยกับพี่พีเคคนเดียวหรือเปล่า
ก็สนิทกับพี่พีเคคนเดียวค่ะ
โอเค
เดี๋ยว
โอเคไหม
โอเคไหม
ยังอ่ะ
เดี๋ยวนะโอเคนะ
ได้ล่ะ
โอเค
นี่มันอยู่ใน